สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 มีนา 2559 นะครับ ลูกค้ามาติดกับขโมย d tracker 250 นะครับ และนี่คันนี้รุ่น R3 นะครับ กำลังแกะเลยนะครับเจ้าของรถ อันนี้ d tracker 250 ติดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสั่ง กดล็อกให้ดูนะ กดล็อก2ครั้ง รีโมทเรามีฝาปิดนะครับ ใครโดนรถนะครับ ไม่รบกวนชาวบ้านนะครับ จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมตินี่กุญแจผีนะครับ แจเราก็ตามนะครับ แพง เดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ บิดปุ๊บ ร้องสตาร์ทติดครับ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถ มีคนมาขโมยรถเรานะครับ เราเห็นพอดีนะครับ กดคลายล็อก สั่งดับได้เนาะ ขโมยราคา 1,300 นะครับ d tracker 250 ร้านมี 3 สาขานะครับ มีห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ Facebook นะครับ กันขโมยรถนะครับ หรือว่าเว็บไซต์นะครับกันขโมยรถ .com นะโอเคครับผมครับ